มาครับผมวันนี้จะมารีวิวฟูลบาซ่านะครับมูลค่าทีมก็200ล้านล้านนะครับมาดูกันว่าจะลั่นแค่ไหนนะ มาครับอันนี้ก็เกือบ200ล้านล้านนะเป็นทีมของคนดูนะวันนี้ก็มีงบพอดีงบมาปุ๊บผมก็จัดให้นะอันนี้ผมจัดเป็นคนจัดเองทั้งหมดเลยนะทั้งทีมเลย ก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เขาบอกว่าอยากมี feature ด้วยนะผมก็เลยจัดเป็น Fantastic Four นะครับเป็น Full Fan เอ้ยเขาเรียกอะไรเป็น feature Fantastic Four นะครับก็มีบวกพลังให้ก็มียืนตำแหน่งบวก2จบสกอร์บวก2นะครับเนี่ย Fantastic Four ก็มีเอโต้นะครับอองลีโรนัลดินโญ่แล้วก็เมสซี่นะครับมาดูตัวแรกกันหน้าเป้าของเราก็เป็นเอโต้นะครับ PJM นะครับผมราคาก็ประมาณ20ล้านล้านนะมาดูความเร็ว speed ต้นนะครับ ความเร็วก็147นะครับความเร็ว speed ต้น148นะครับจบสกอร์151เลยนะ <coughs> ลั่นๆเลยนะครับพลังยิงก็138นะครับยิงไกลก็139ยิงตำแหน่ง147นะครับ บอลเล่ลูกโทษก็138คู่เลยนะครับมาดูยิงโค้งก็138นะเลี้ยงบอล139ครับ อันนี้ก็ทองยาวลงมาถึงปฏิกิริยานะครับคุมบอลคล่องตัวสมดุลนะก็ทองลากมาเลย ลั่นๆนะครับ เล่นได้ทั้งปีกทั้งหน้านะแต่ผมเอามาเล่นหน้าแล้วนะครับ ต่อไปก็มาดูปีกซ้ายเราก็เป็นอองลีนะครับอองลีซียู <coughs> ราคาก็55ล้านเลยนี่โดดมาคนเดียวเลยนะลั่นๆเลย สูงมาปกติ ต้องเอาไปลองเล่นหน้าคู่ไม่ก็หน้าเดี่ยวก็ได้หมดนะเพราะตัวหน้าของเรามันเล่น ปีกได้แล้วเล่นหน้าได้ทั้งคู่นะเอโต้กับอองลีเนี่ยก็เอาลองเอามาเล่นปีกดูนะอองลี นะครับมาดูความเร็วก็149นะครับ speed ต้น150นะครับจบสกอร์149นะพลังยิงก็143ยิงไกล143นะครับยืนตำแหน่ง145ลูกบอลเล่ก็139นะครับประมาณนี้เลยมาดูยิงมาดูฟรีคิกเลยนะครับยาวลงมาถึงปฏิกิริยาเลยนะทองลากมาเลยนะครับอองลีปีนี้ก็มียิงโค้ง <coughs> ยิงโค้ง146นะครับเลี้ยงบอล142นะคุมบอล143นะครับคล่องตัว147ครับเลี้ยงบอลติดตีนนะครับมีนิสัยที่มา finish shot นะครับ speed dribbler technical dribbler นะครับก็ skill ครบนะสำหรับในอองลีซียูปีนี้นะครับ skill ครบแบบเลี้ยงบอลมี finish shot ให้ด้วยเลี้ยงบอลเร็ว first touch ก็น่าจะพุ่งนะครับ มาดู ตัวต่อไปก็เป็นกลางรุกนะครับก็เป็นโรนัลดินโญ่ JNM นะครับราคาก็ตอนนี้40ล้านล้านก็ลั่นเหมือนกันนะราคาโดดๆเลยมี finish shot ด้วยนะครับมี technical dribbler นะ <coughs> ประมาณนี้ครับมาดู speed ต้นความเร็วนะครับก็ความเร็วก็142นะครับ speed ต้น146นะครับจบสกอร์141ครับพลังยิง141นะยิงไกล142ประมาณนี้ยิงลูกโทษส่งสั้นก็ดีนะครับทองเลยนะนี่ก็ฟรีคิกลากยาวลงมาถึงปฏิกิริยาเลยนะก็ทองลั่นมาเลยนะครับเนี่ยฟรีคิกยิงโค้งเลี้ยงบอลประมาณนี้นะ ดีนะครับ ต่อไปก็มาดูเลียวเนลเมสซี่ของเรานะ <laughs> เลียวเนลเมสซี่ UT นะครับราคาก็ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ30ล้านล้านนะครับผม อันนี้ก็เคยลองเล่นมาแล้วสำหรับผมก็เข้ามือนะเมสซี่เลี้ยงบอลแบบคล่องติดตีนเลี้ยง คล่องๆเลยนะครับในกรอบอย่างเงี้ยไว้ใจได้นะครับมามี finish shot นะครับมี technical dribbler นะมีไซก้อยก็ประมาณนี้นิสัยก็ถ้ามี technical dribbler ก็คือเลี้ยงบอลพลิ้วแล้วนะเอาจริงๆประมาณนี้มาดูความเร็ว speed ต้นก็139 140นะครับจบสกอร์143นะพลังยิง143ยิงไกล145นะครับยิงตำแหน่ง143นะ ส่งสั้น148โอ้โหเยอะนะ ครับมาดูยิงโค้ง147เลี้ยงบอล148นะครับคุมบอล146นะครับคล่องตัว137เอ้ย136นะครับ สมดุล147นะประมาณนี้เลยเลี้ยงบอลติดตีนแน่ๆนะครับ มาดูคู่กลางรับของเราก็เป็น ไอยาตูเล่กับเจ้าคันเซโลนะครับ อันนี้ก็เอามาเล่น CDM นะครับตอนแรกมันเป็นนิสัยเอ้ยตัวมันก็เป็นตัวยืนแบ็กนะแต่ผมว่านิสัยมันเอามาเล่นได้เจ้าคันเซโลก็น่าจะยืนแน่นๆแข็งๆนะครับมาดู stat กันว่าเป็นไงก็ประมาณนี้เลยนะ นิสัยที่มีก็ครบนะครับยิงได้ด้วยนะครับเจ้าคันเซโล มานี่ครับตูเล่ของดีครับตูเล่ <coughs> ราคาก็ประมาณนี้เลย5ล้านกับเกือบ10ล้านล้านนะครับ นิสัยที่มีก็ประมาณนี้ มาดู stat CDM นะครับ ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้แย่นะครับเจ้าคันเซโล <coughs> ก็ปะทะดีนะครับส่งสั้น ว่ามาเล่นกลางรับน่าจะ เทพอยู่นะใช้ได้ ต่อไปก็มาดูแบ็กซ้ายขวาของเราก็เป็นเซเมโดกับ <coughs> จอร์ดี้อาบานะครับ นี่ครับราคาก็ประมาณนี้ล้านล้านไม่เกิน2ล้านล้านนะครับเอาไปเล่นได้ เล่นแบ็กดีๆ <coughs> ประมาณนี้มีความเร็วทั้งคู่นะครับ140เลย นี่ครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเร็วๆเลยนะมาดูคริสเตนเซ่นกับตูรามนะครับอันนี้ก็เป็นคู่ CB ของเรา มาดูนิสัยที่มีก็มี power header นะครับอันนี้ก็มีเข้าปะทะได้ดีนะประมาณนี้ครับมาดู stat CB ก็ลั่นๆเลยนะครับ ถือว่าใจได้นะผมว่า ไม่ได้แย่แต่ส่วนสูงก็กำลังพอดีนะแต่ตูรามอาจจะตัวเตี้ยไปหน่อยแต่ ได้ปี GRU มาก็ถือว่า น่าจะคุ้มค่านะครับหายากหายากครับอันนี้ก็16ล้านกับ10ล้านนะครับผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วเพราะว่ากองหลังบาร์ซ่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันแพงมากๆนะครับถ้าแบบตัวที่พอเล่นได้ก็จะมีแค่แบบเนี่ยคริสเตนเซ่นกับตูรามนะครับที่เหลือก็แพงไปแล้วอาราโคกุนเด้นะครับ23 ยูหายากจะต้องไปหาจับนอกด้วยแพงครับ30ล้านขึ้นทั้ง2เลย ก็เป็นคู่นี้แทนนะครับก็เล่นได้ไม่ได้แย่นะครับเอาไปเล่นถูๆได้ไถไม่ได้ถูไถอะก็ถือว่าเล่นได้เลยนะครับ <coughs> FP ก็ไม่ได้เยอะนะครับประมาณนี้ประตูก็เป็นเชดนี่นะครับ ปีไลท์เอาไว้ลด FP นะครับเดี๋ยวในอนาคตผมว่า น่าจะเปลี่ยนอาจจะไม่ได้ใช้ฟีเจอร์นี้อาจจะไม่มีฟีเจอร์แล้วครับในอนาคตผมว่าน่าจะเอาตัวอื่นมากดีกว่านะเพราะว่าเซตหน้ามันไม่มี ตัว2เท้าเลยผมอาจจะเปลี่ยนเอโต้เป็นเลวาน UT CU ก็ได้นะครับในอนาคต นะครับประมาณนี้ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามใครที่อยากเข้ามาทักทายกันก็ผมก็มี Discord Community เล็กๆนะครับผมก็แปะไว้ ใต้ description นะครับใต้คลิปของผมก็ใครที่อยากเข้ามาก็เข้ามากันได้เลยนะครับเข้ามาพิมพ์คุยพูดเล่นนะครับใครอยากส่งทีมรีวิวทีมก็ทักแฟนเพจมาได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอโทษด้วยนะครับที่หายไปนานนะครับเกือบเดือนเลยก็ ติดธุระข้างนอกด้วยนะครับติดธุระมีงานมีนู่นมีนี่ให้ทำเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ยังไม่ค่อยมีไฟด้วยอันนี้ก็เห็นคนเขาแบบทักมาถามไถ่ว่าแบบ พี่จะกลับมาทำช่องไหมผมก็เห็นคนที่แบบว่ารอดูผมก็เยอะอยู่ผมก็โอเคกลับมาทำดีกว่านะครับประมาณนี้อ่ะเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่านะครับผม มาจังหวะนี้เอโต้ลากมาริมเส้นแล้วแทงให้เมสซี่ครับจังหวะนี้เมสซี่หลุดมาแล้วแล้วยิงโลเลยครับโอ้โหสุดสวยว่ะ โอ้อองลี หลุดมาเป็นทุ่งแล้วดึงหลอกแล้วปั่นเลยลูกนี้โอ้โห 3-0 ไปแล้วเมสซี่แทงให้เอโต้ครับเอโต้ first touch มาแล้วปาดมาให้อองลีอุ้ยใครยิง <laughs> ไม่ใช่อองลีแน่ๆ อุ้ยเมสซี่ครับดูความเร็วดิดูความเร็วเมสซี่ดิล็อกมาล็อกอีก ล้อหลอกล้อหลอก หลอกว่าจะไปแต่กลับมาแล้ว ยิงโลไปเลยโอ้โหเข้าได้ไงวะ คิดเป็นเส้นเรียบร้อยครับเก็บนิ่มๆสบายๆครับเมสซี่อีกทีหนึ่งครับ มาแล้วลูกนี้ ยังไงดึงแล้วยิงโอ้เซฟแต่อองลีซ้ำได้ครับโอ้โห 3-0 คูณวัดนะเอาละครับเมสซี่ โหดูความเร็วดูความเร็วเมสซี่ครับดึงกลับมาครับ แล้วปาดเข้ามาให้โรนัลดินโญ่แล้วยิงโลลูกนี้โอ้โหสวยๆครับ มาเมสซี่ดึงกลับมาก่อนครับ แล้ว ยังไงล็อกกลับมา ดึงกลับมาครับแล้วส่งให้โรนัลดินโญ่ครับปาดให้เอโต้ดึงกลับมาแล้วโลลูกนี้สวยๆโอ้โห อุ๊ยชิบหายละ สวยครับคริสเตนเซ่นเก็บได้แล้วโรนัลดินโญ่เกมสวนของทางบาซ่า ไปแล้วเอโต้ ซามูเอลเอโต้ ปาดฮะ กดปาดแต่ปาดไม่ได้ <laughs> เข้าเฉยอองลีครับดึงมา อิลาสติโก้แล้วดึงหลอกมาอีกทีนึงแต่อ้อม แล้วหักข้อโอ้โห เรียบร้อยครับเมสซี่มาอย่างนี้ ล็อกอีก ดึงแล้วโลโห ดูความผิวดิเก่งมาก ครับอองลีอุ้ยส่งติดโอ้แต่ยังได้อยู่ครับโรนัลโญ่มาได้บอลดึงมาส่งให้เอโต้ครับเอโต้ไปเองลูกนี้แล้วยิงโลโห เรียบร้อยเลยลูกนี้ เมสซี่ ล้อหลอกไปก่อนแล้วส่งให้เอโต้ ติดแต่ยังได้อยู่ครับไปเลยลูกนี้ ไปแล้ว เอโต้ปาดมาให้โรนัลโญ่แล้วยิงเลยครับ สวยว่ะ เมสซี่ ดึงหลอก อุ้ยเกือบ อุ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่เอโต้ หักไปเลยครับลูกนี้โอ้โห โดนยิงไหมเนี่ยเฮีย อุ้ยเกือบเข้าเกือบซวยเกือบซวย ไปครับเกมสวนเลยจังหวะนี้เกมสวนเลย เกมสวนเลย หาจับเอาอะเมสซี่อะดูความเร็วดิเร็วปาดมาให้โรนัลดินโญ่ดึง ล็อกแล้วปั่นเลยลูกนี้โอ้โหเท้าซ้ายโรนัลดินโญ่ฮะ เปิดเตียบส่งให้โรนัลดินโญ่ อุ้ยเอโต้ อุ้ยไปต่อยังได้อยู่อองลี ไปยังไง เอโต้ปาดมาให้โรนัลดินโญ่ครับแล้วไหลให้อองลีโอ้ยส่งติดแต่ยังได้อยู่โอ้โหเปิดตีมายังไงครับ ไป ไหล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  ไหลไหล ไหลไหล แล้วไหลเข้าประตูไปเลยครับไหลไหลเป็นไงล่ะอองลีรอนะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ได้ยังไงโอ้โห นี่คิดว่าไม่ได้นะเนี่ย เมสซี่ first touch มาโอ้ยเขาเร็วนะ แต่จับผมไม่ได้หรอก จะหาจับตัวยากหาจับตัวยากแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหเมสซี่เท้าซ้าย ไปครับเอโต้ได้บอลแล้ว แล้วดึงหลอก แล้ว ส่งมาให้เจ้าคันเซโลแล้ว power shot โอ้โห เกือบสวยว่ะลูกนี้ ก็จบไปแล้วนะครับไฮไลท์ก็ประมาณนี้เลยลั่นนะครับ4เซตตัวหน้านี่ผมว่าแม่งของดีอ่ะ มีตูเล่เจ้าคันเซโลก็ส่งบอลดีนะครับยิงไกลได้ นิสัยผมก็อยากจะให้แบบมี นิสัยอะไรนะที่เป็นแบบว่ายิงไกลเหมือนเครื่องยิงโรมันอะผมก็ไม่แน่ใจนะมันเป็นนิสัยเขาเรียกว่าอะไร ก็ไอตัวนั้นนะเอามาเล่นให้เจ้าแคสโลกับตูเล่ได้นะเอาไว้ power shot แรงๆนะครับสำหรับสไตล์ผมนะ ประมาณนี้เอโต้ก็เลี้ยงบอลผิวยิงคมนะครับแต่ติดที่เท้าซ้ายไปนิดหน่อยนิดนึงใช่ประมาณนี้นะครับอองลีก็โหเร็วเร็วชิบหายนะครับ CU ปีนี้ เท้าซ้ายเหมือนเท้าซ้าย5เหมือนไม่ใช่ซ้าย4อะซ้าย5ยิงคมๆเลยนะครับลิโอเนลเมสซี่ก็ ในกรอบนี่ลั่นนะครับคือเล่นในกรอบนี่ไว้ใจได้นะไม่ต้องแบบ เขาเรียกอะไรไม่ต้องเล่นท่า control sprint วิ่งล็อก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 เข้าไปยิงง่ายๆนะครับสบายๆ ประมาณนี้เลยนะครับก็น่าจะมีไฮไลท์ประมาณนี้อาจ บางช็อตอาจจะไม่ได้เอามาลงนะครับก็ไปเล่นนอกรอบมาก็ไปลอง test ลองอะไรมาก็ถือว่าดีเลยนะครับฟูบาซ่าชุดนี้นะครับก็ประมาณเกือบ200ล้านล้านนะ ในอนาคตก็ เปลี่ยนให้แนะนำก็เปลี่ยนผมว่าจะต้องเปลี่ยนหน้าเลยแหละเป็น เลวันดอฟสกี้ CU UT ประมาณนี้2กองหลังนี่ก็พอยังเล่นได้อยู่ครับแบ็คนี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เล่นได้อยู่ครับไม่แย่ไม่แย่ถือว่าเล่นดีเลย ประตูนี่ค่อนข้าง หนักนะครับแต่มันทำไงได้นะครับเพราะมันต้องเอามาลด FP นะครับประตูนี่อย่าไปใส่ใจเลยถ้าเราขยับประตูก็โอเคแต่บางทีปีไลท์ก็รู้ๆกันอยู่นะครับขยับไปก็เหมือนไม่ได้ขยับนะครับก็เข้าเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> ประมาณนี้นะครับใครที่อยากส่งทีมรีวิวทีมก็ทักแฟนเพจมาได้เหมือนเดิมนะครับผมก็จะพยายามลงคลิปให้ เยอะขึ้นนะครับให้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ที่จะฝากทุกคนนะครับใคร อยากให้รีวิวทีมก็ส่งมาได้นะครับทักแฟนเพจมาได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ โอเคครับไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม